สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ ทุกคนคะตอนนี้น้ำอิงอยู่ที่สามยอดพลาซ่าค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่หน้าร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟชื่อว่าสยามซับเวย์ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟอย่างเดียวนะคะที่นี่ยังเป็นโรงแรม ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันคือโฮสเทลนะคะ ที่อยู่ในร้านกาแฟ อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันนะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศร้านกาแฟของเราค่ะทุกคน โอ้ยเย็นฉ่ำมาก เปิดแอร์เย็นมาก แล้วก็ร้านน่ารักมากนะคะ ใครนะคะมาเดินแถววังบุรพาหรือว่าสามยอดพลาซ่ามาดูปงดูปืน อยากแวะเข้ามาพักที่อากาศเย็นๆฉ่ำๆนะคะ ก็เดินเข้ามาได้นะคะ ที่ร้านกาแฟนะคะ แล้วก็ในส่วนของโฮสเทลราคาห้องพักเริ่มต้นแค่เพียง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อหนึ่งท่านนะคะ
อ่า ห้องของเรามีหลายมีหลายละเอ่อมีหลายราคานะคะ อันนี้
มีเตียงสองชั้น
อ่า เตียงสองชั้นนี้ในหนึ่งห้องจะมีสี่เตียง ซึ่งอันเนี้ยสามารถแชร์ได้อย่างเช่น
อ๋อ
คุณอาจจะมาพักคนเดียว แล้วเกิดมีลูกค้าจองเข้ามา
ค่ะ
อ่า เราจะได้เพิ่มหลักใช่แชร์กันได้
ก็แชร์กัน ก็สรุปแล้วก็
เตียงละ
อ่า
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อหนึ่งคืน
อ๋อ
เตียงเดี่ยวจะมีสองแบบก็คือแบบมีหน้าต่างกับไม่มีหน้าต่าง จะอยู่ที่ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทกับ เจ็ดร้อย
ค่ะ
ต่างกันแค่มีหน้าต่างกับไม่มีหน้าต่างค่ะ อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของห้องคู่ก็คือนอนได้สองคนนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคืนกับ หนึ่งพันสองร้อย เช่นเดียวกันต่างกันตรงที่มีหน้าต่างกับไม่มีหน้าต่าง
อืม ค่ะ เหมือนเดิม
ชั้นห้าของเราจะมีเป็นในส่วนของห้อง
อ่า
entertain ห้องบริการต่างๆด้วย
มีห้อง entertain ด้วย
ใช่ ค่ะ
อ่า ที่นี่จะเป็นห้องน้ำรวมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแยกชายหญิงจะมีทุกชั้นนะคะ
แต่แยกชายหญิง อ่า โอเค อยากเข้าไปดูของจริงมากเลยค่ะ ขึ้นไปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคป่ะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูของจริงกันป่ะ ไหนๆนะ อ่า ก็เดินทะลุจากร้านกาแฟมาเลยนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดตรงมุมนี้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็นโซนแบบที่แขกโรงแรมออกจากห้องน้ำมานะคะ แล้วก็สามารถมา
อ๋อ
แต่งหน้า
ของคุณผู้หญิงนะคะ
ได้ได้เป่าผมใช่
มีไดร์เป่าผมของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้ได้
ค่ะ ได้หมดเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนในส่วนของบริการมีสบู่แปรงสีฟัน
อ๋อ อ๋อ ก็หยิบได้เลย
ใช่
ใครไม่ได้เอาแปรงสีฟันสบู่อะไรมา อ่ะ ในส่วนของห้องพักนะคะ
ค่ะ
โห
ที่นี่เราจะใช้เป็นระบบคีย์การ์ดนะคะรับรองได้ว่าปลอดภัย
เป็น เป็นระบบคีย์การ์ด ไม่เคยเห็น hotel ที่ไหนจะแบบไฮเทคขนาดนี้ อุ
อันนี้จะเป็นห้อง
้ย ก็คืออันนี้คือเตียงเดี่ยวใช่ไหมคะ
อันนี้คือเตียงคู่ค่ะ
อ๋อเตียงคู่
ใช่
อ๋อ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้พร้อม
ใช่ ผ้าเช็ดตัวมีทีวี
อ๋อ
ใช่
ห้องนี้ก็คือไม่มีหน้าต่าง
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอไปดูห้องที่มีหน้าต่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอ้มีหลายแบบมากเลยค่ะ
ใช่
ยังได้กลิ่นใหม่อยู่เลยเนาะแบบ
ใช่ได้กินใหม่อยู่อันนี้จะเป็นห้องห้องเดี่ยวนะคะ
ดีอ่ะ อ่า
ห้องนอนคนเดียว
เฮ้ย อันนี้กำลังดีค่ะ
สำหรับคนที่มาคนเดียวชิลๆต้องเข้ามาค่ะหน้าต่างจะอยู่ด้านนี้เป็นแบบมินิมอลมินิมอลหน่อย
มาคนเดียว อ๋อ อ่า อันนี้คือหน้าต่าง
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นรถไฟใต้ดิน เห็นคนเดินไปมารถผ่านข้างล่างนะคะ อ่าต้องบอกก่อนนะคะว่าโฮสเทลที่นี่อ่ะอยู่ติดกับ subway รถไฟใต้ดิน เขาเรียกสถานีอะไรอะคะ
ใช่ สามยอดค่ะ
สถานีสามยอดนะคะ ถ้าขึ้นสถานีสามยอดมาก็เดินมานิดหน่อยนะคะ หนึ่งร้อยเมตรก็ถึงโฮสเทลแล้วนะคะ ดีมากๆเลย
ใช่ค่ะ
ขอดูห้องเตียงสองชั้นหน่อยได้ไหมคะอ่า
ได้ ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะชั้นสาม
ได้ค่ะ อืมแล้วก็ห้องน้ำก็จะมีทุกๆชั้นเลย
ใช่ค่ะมีห้องน้ำชายห้องน้ำในห้องน้ำชาย
อันนี้ห้องน้ำอ่า
ทำความสะอาดทุกวันนะคะถึงจะมีแขกไม่มีแขกเราก็ทำความสะอาดทุกวันใช
อ๋อ ทำความสะอาดทุกวัน ห้อง่น้ำสะอาดมาก คุณขา โอ้ยคุณขา ห้องน้ำสะอาดมาก สามารถนอนในห้องน้ำได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวชั้นต่อไปชั้นสามนะคะ
อ๋ออ่า
เข้ามาดูเลย
นี่ คือแบบอารมณ์แบบ คืออยู่ห้องนี้คือสามารถอยู่กันได้สี่คน
สี่คนค่ะ
นะคะก็ข้างหนึ่งสองแล้วก็มีเตียงสองชั้นข้างๆนู่นอีกหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่อ่าเวลาใครเวลาใครมาแบบเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือว่ามาจากต่างจังหวัด หรือถ้ามาคนเดียวนะคะ เราก็สามารถแชร์กับสามคนที่เหลือได้นะคะสำหรับห้องนี้เนาะดีมากเลยอะทุกอย่างใหม่หมดเลยอะชอบมากอะ
วันนี้แขกเช็คเอาท์
อ๋ออันนี้คือห้อง entertain
ใช่ ก็มีในมุมของ
ชากาแฟ
กาแฟเล็กๆใช่
บริการให้เลย ขนมปังตอนเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ เล็กๆน้อยๆเผื่อกลางคืนแขกหิวหน่อยนึงอะไรอย่างงี้ได้
อ่า
แล้วก็เป็นในส่วนของห้องกึ่งกึ่งแบบ meeting ประชุมได้ด้วยนะคะห้องนี้
Meeting ว้าว มานั่ง
ใช่
หรือจะนั่งกินบงกินเบียร์อะไรกันได้ไหมคะ
ใช่ ได้ค่ะ
อ่า นั่งตรงนี้ได้
เผื่อลูกค้าท่านใดแบบว่าอยากมาประชุมไม่มีห้องแบบประชุมก็มาตรงนี้ได้
โอ้ โห อ่า ก็เป็นที่เรียบร้อยไปนะคะ คือพาไปชมโฮสเทลข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็ร้านกาแฟนะคะ ที่สวยงามแล้วก็น่ารักน่านั่งอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ได้มาแถวสามยอดพลาซ่าหรือว่าได้มาแถววังบุรพานะคะ ก็อย่าลืมนะคะ แวะมานะคะที่ร้านกาแฟได้สำหรับวันนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะไปจิบกาแฟกาแฟเพราะว่าสั่งไว้นะคะกับขนม อย่าลืมนะคะร้านกาแฟซับเวย์นะคะ สามยอดพลาซ่าไปแล้วค่ะ